สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ได้รับพัสดุนะคะ กล่องใหญ่มากค่ะจากร้านชวา
ค่ะ ชัว
ผู้รับนะคะคือ Happy Channel
นี่ค่ะ
นี่นะคะ กล่องใหญ่มากเห็นไหมน้องฟิวน้องฟิวอยากรู้ไหมคะว่ามันคือกล่องอะไร เพราะว่ามันกล่องใหญ่แต่มันบางมาก
ค่ะอย่างน้องฟิวต้องฟังเสียงมัน
พี่ว่าเราต้องมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าด้านในเนี่ยจะเป็นอะไร
ค่ะ แบบพันแน่นหนามาก
คือมันกล่องใหญ่แต่มันบางน้องฟิว
บางกระดาษหรือเปล่า กระดาษ เอ สี่
ไม่ใช่แล้ว
ฟิลกับฟิลนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้านชวามากเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้ฟิลกับฟิลค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะครั้งนี้ก็กล่องใหญ่กว่าทุกครั้ง
นี่นะคะวันนี้
แล้วก็แบบอย่างนี้ มันเป็นแผ่นๆ
โอ
อู้
้
แป๊บพี่อู้ก่อนเลย คือได้ยินเป็นถุงๆไงมันก็แบบอู้หูเทคมาแล้วนะคะสกุชชี่เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ เยอะมากเลยเนี่ย
เอาแผ่นกระดาษออกก่อน
แมว มีแมวด้วย
มีขนมด้วยพี่เห็นขนมพี่อยากทาน
เห็นมากระลองด้วย
ตอนนี้นะคะก็แกะมาแล้วค่ะ มีสกุชชี่แมวแองจี้นะคะห้าชิ้นค่ะ
ทั้งหมด ห้าชิ้นค่ะแบบแบบทรงซูมๆค่ะ
ใช่ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชชี่มาการองนะคะ อีกแปดชิ้นค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมดสี่แบบนะคะ รู้สึกว่าพี่กิฟจะส่งมาให้เยอะมากนะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะเอาไปจัดกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
ในเพจฟิล์มฟิว Happy Channel ของเราค่ะ
เพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปเล่นกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าแจกทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วมันเป็นสกุชชี่แท้จากทางร้านชวาด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะคือ Jolly Cat ค่ะ เป็นแมวแองจี้นะคะ
ค่ะ
แบรนด์แองจี้ค่ะ ก็มีจำหน่ายที่หน้าร้านชวานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันตอนนี้ฟิล์มถือสีชมพูอยู่
ค่ะ ตอนนี้ที่ถือแบบแบบสีขาว
ใช่ไหมคือมันมีห้าสีใช่ไหมคะ
เป็นแบบพี่น้องกันใช่ไหม
คอลเลกชันนี้นะคะมีทั้งหมดห้าสีห้าตัวค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
สีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีสีขาว สีเทา สีออกครีมครีม สีเหลือง แล้วก็สีชมพูค่ะ
อันนี้แบบลายเดียวกันเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่พี่อยากจะบอกว่าเนื้อเขานิ่มมาก
เนื้อนิ่ม
ดูสิ
เหมือนซาลาเปาเลยอะซาลาเปา
ใช่ และส่วนตัวมาการองนี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เป็นแพ็กเกจที่แบบว่าฟิล์มเห็นแล้วรู้สึกแปลกมาก
ค่ะ
เพราะว่านานๆที่จะเห็นชวาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นขนม
ใช่ แล้วก็แพ็กเกจเขาเป็นกล่องเลยน้องฟิว
ค่ะ
แต่ว่าตัวแองจี้เนี่ยก็น่ารัก
เฮ้ย เลมอน สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ แต่เนื้อเขานิ่มมากๆเลยนะคะ นิ่มมากชอบ นี่นะคะ สีต่อไปน้องฟิว
มาค่ะ
สีต่อไปก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีลายตรงหูสองสี
อันนี้ก็จะเป็นแบบสีออกครีมครีม
ชอบมากค่ะ
ค่ะ
ต่อไปต่อไปพี่ขอสีเทาได้ไหมคะ
ค่ะ
สีเทานะคะจะเป็นแบบนี้ เป็นลายที่แบบว่าเรียบๆแต่น่ารักชอบ
ค่ะ เป็นแบบสีเทา
ใช่ค่ะ คือมันเป็นทรงซูมๆมันต่อกันได้ชอบมากนะคะชอบตรงนี้แหละ
ๆซูมๆนี่ต่อกันได้
ในคอลเลกชันนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า สี ห้า แบบ ห้า ตัวค่ะ
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ลายไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็สีก็น่ารักมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นมาการองค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครเก็บเซตก่อนหน้านี้ได้นะ ที่มันเป็นแบบว่าน้องหมาใช่ไหมคะ ที่มันมีเป็นตัวมันก็จะหน้าตาเหมือนตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาจะเพิ่มเป็นสีชมพูเพิ่มมานะ เห็นไหม ตัวมาการองนะคะ ก็แกะออกมาโชว์แล้วค่ะ สีสีนะคะ ก็จะมีกลิ่นอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาดมกันค่ะ
ค่ะ
นี่เริ่มจากสีแรกดมก่อน
ขนมปังค่ะ
ขนมปัง ไส้สตรอเบอรี่แน่ๆ นี่นะคะ สีแรกก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าไส้เป็นสตรอเบอรี่
แบบมีขนตาวุ้งๆด้วย
ใช่ค่ะ บีบก่อน slow ไหมคะน้องฟิว
สโลว์มากเลยค่ะแบบ ดึง ดึง
แล้วสายคล้องก็สีชมพูด้วยนะคะ
ค่ะ สีชมพู
นี่ด้านหลังก็ slow หน่อยมีลายเส้นไหมมีนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม
เห็น น้องฟิวเห็น
สีนี้นะคะก็จะดำแบบเทาๆเข้มด้วยนะดำๆเทาๆ
ค่ะ
กลิ่นอะไรคะน้องฟิว
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ ทำไมสีดำเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ แต่หอมมากเลยนะ
ค่ะ
เนื้อเขาแน่นมากตอนบีบ สายคล้องจะเป็นสีเหลืองนะคะพร้อมปักกี้
ค่ะตอนนี้เป็นตัวผู้ชาย ติ๊งไส้สีขาว
ใช่แล้วค่ะ slow มาก กลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ
ค่ะ
ตัวต่อไปค่ะสีชมพู ชมพูใส่ของสีแดงนะคะ แตงโม
แตงโม
พี่คิดว่าจะเป็นสตรอเบอรี่แต่ที่จริงเขาเป็นแตงโมนะคะ
แตงโม
แตงโมหอมมาก แล้วชิ้นนี้คือแบบ slow มากนะคะ
ค่ะ
ดูสิ
แบบ
และหน้าเขาน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกันค่ะ มาต้า
ตัวนี้นะคะชื่อว่า
สายคล้องสีส้ม
มาตา อันนี้น่าจะสโลว์สุดเลยนะ
ใช่หรอไหนดมสิกินอะไร
กลิ่นช็อกโกแลตค่ะ
ใช่
เอ้ยหรือคาราเมล
คาราเมลค่ะ
ค่ะ
มันเป็นคาราเมลนะคะ
อันนี้เป็น slow สุดเลย
อุ้ยเนื้อเขาเบาที่สุดแล้ว
เบามาก
ใช่ค่ะ แพ็กเกจก็สวย squishy ก็น่ารัก กลิ่นก็หอมนะคะ แล้วก็ slow อีกต่างหาก
ค่ะ ก็แบบชิ้นเล็กเท่ากับมือ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นชาลอน
ค่ะ เป็นชาลอน
ใช่เหมือนมาการอนไง
หนูก็นึกว่าทำแบบทำสระผมอะไรพวกนี้
ชาลอน และอีกสี่ชิ้นที่เหลือนะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะไปจัดกิจกรรมนะคะ ในเพจฟิล์มฟิว Happy Channel ของเราค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสกุชชี่แท้นะคะ จากทางร้านชวาค่ะ ที่ฟิล์มฟิวจะเอาไปแจกนะคะ ทั้งหมดสี่รางวัล
ค่ะ
ตามนี้เลยนะคะ สี่ชิ้นสี่สีค่ะ
นุ่มมาก
เพื่อนๆก็คอยติดตามดูในเพจฟิล์มฟิว Happy Channel ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดแจกของรางวัลค่ะ
ค่ะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้านชวามากเลยค่ะ ที่ส่งพัสดุมาให้ฟิล์มกับฟิวนะคะ
ค่ะ
ได้แกะกันแล้วก็ได้มีของรางวัลไปแจกน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิลนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย